มาเด้อครับกินตำมั่วนำกันเด้อพี่น้อง ทุกคน ครับผม ที่เด็ดมื้อนี้ กินกับผู้ใหญ่บ้านคือเก่าครับผม จับหมูแซ่บ
ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มาพ้อกับผู้ใหญ่บ้านคือเก่าครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านมีแนวมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ตำมั่วครับนี่ ตำมั่วครับใส่เบิดคุยางเลยอยู่นี่ครับนี่มีเบิดมีแคบหมูมีนะครับ พี่เมื่อลูกไผ่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ แล้วก็ มีผักนะครับมีผักกะหล่ำแล้วก็ผักบุ้ง นะครับนี่ก็มี กระถิน แล้วก็ถั่วน้ำครับ มื้อนี้ มากินน้ำกันครับมาพ่อพี่น้องมากินน้ำกันครับมา
ครับผมโอ้ยมีแนวมาฝากเนี่ยที่เขาไงลืมได้จังได๋เด้อนี่โอ้
<laughs> ที่เขาใหญ่ป้าบ่ได้
นี่ที่เขาไงลืมได้จังไดครับผมสวัสดีครับ เอ้ยมาลืมได้จังไดที่เขาไง
มา กินน้ำกันครับ ลองเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเด้อ
ถนัดแดอยู่ได้ตัวนี้
หา ทีก่อน
ถนัดกว่าตำทะเลอยู่เพราะว่ามันมาทางเจ้าของอยู่ตำมั่ว
เอาจัดระเบียบไปจังหน่อยกัน เปิดบทที่เขาใหญ่นี่
แซ่บด้วย
ใส่มือกันเลยเด้อ นะครับพี่น้องเด้อมันกินน้ำกันเด้อแซ่บๆ เอาคำแรกแหกมัน
แซ่บ
ไม่แซ่บ
ขอท่าดีด้วย
สวยคำใหญ่ๆพ่อ บอกหอยก็มีจน ไปได้มาเน็ตน้องได้เนาะบอกหอย
มาครับมา กินน้ำกันครับ
แซ่บๆน้ำกันครับผม
ตำมั่ว
คำยังไงคำยังไง
หัวหมูหอยก็มีด้วย อย่างทั่วงอก ถั่วดินก็มี
ครับ
แซ่บมาก แคบหมู
แก่มือมัน บ่น้ำใจท่านผู้ใหญ่บ้านว่าอยากได้อีกว่าท่าน
มันมีเส้นมาหุ้งด้วยนะ เขาทางพยาบาลด้วย แซ่บอยู่ แซ่บคักพี่น้อง
ผักบุ้งครับ สวน สดๆจาก น้องสา <laughs> อย่างนอกบัน ปลาเมซอน <laughs> ทำยังไงล่ะครับ เหมือนใช้ได้หลายผักมีประโยชน์
แซ่บด้วย มาเลยครับเด้อกินน้ำกัน สมว่าตำมั่วตัวละมีเบิดกุยางอร่อย
ทางกรุงเทพเขาเอิ้นว่าตำป่า
เฉพาะข้าเจ้าเอิ้นตำมั่วมีเบิดกุยางครับ
แม่นครับ
มีกระถินมีหอน แนวนี้ ถั่ว เม็ดถั่วลิสง
ทำยังไงครับผม
กระบุงก็ดี คือก่อเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกัน
โอ้ แซ่บโพด ที่เด็ดครับที่เด็ด
กระถินเนี่ยใช้ได้ ธรรมศาสตร์บ้านเฮา บ่ได้ซื้อ
กินผักครับมีประโยชน์นี่มีประโยชน์กว่าผู้ลางคนอีกบอกจักเทื่อ <laughs> หยอกหยอก อย่าคิดไปไกลเด้อ อืม
เก็บเขาใหญ่กับมาลำคือเก่า
อืมครับผม
ไปใส่มาใส่ที่เขาใหญ่เฮี้ยงคางเลย
ขาดบ่ได้
เรื่องด้วย
หัวหอยครับหัวหอย แคบหมูแมงถั่วดิน บักถั่วใส่น้ำกันเบิ้ง กรอบๆพี่น้องเลย มันอยากพลาด <laughs> ซดน้ำบัน
น้ำมันนัว
โอ้ย นอกกว่านี้ก็เข้มนะครับ <laughs> จะวางไหนพอ
จับ
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
เอา
ไอ้นายทุดินเหรอมัน ว่าบางหอย แคบหมู จ้าพี่น้องครับ มามามา กินน้ำกันเนี่ย
พยาบาลการันตีแล้ว <laughs> การันตีโดยพยาบาลครับ
บ่แม่นคืนน้ำลายน้ำจะบ่น่ะ ถ้ามันเป็นตาแซ่บก็ไปเอาเขามากินพร้อมกันหมดเลย <laughs> ตำมัวตำมัวแซ่บอยู่ด้วย
พอเข้าไปนำ
ถั่วดินแท้น้ำนะมันจับ มัน
เปิดเขาแนวกันสิหน่อยใจเด้อ มาข้ามกันเอาพอ
<laughs>
เอาไปไว้คือเก่าเรื่องบ้านยี่เขา จำน้ำครับผม เอา
แล้วคำนะ
ดันเบิ้ง พูดบ่อย คำใหญ่ๆครับผม
ว่าบ่งกรอบเลย แซ่บตัวละ
ครับ
มาพี่น้องมาตำมั่วน้ำกันเลย
สุดอีหลี ถ้าเบิ่งมาแรงหมดแล้วผู้ใดที่จะไผเป็นไผละบัด
แซ่บพี่น้องครับ
ไอ้ลูกผัก อ๋อ กรอบเหรอ
ด้วยแซ่บเผ็ด
เอา
ครับพี่น้องครับ
สุดยอดครับ บักหอยบักหอย
ไปมากน้ำตาแตกพี่น้องเผ็ด
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บหรือเผ็ด
แซ่บทั้งเผ็ด มาพี่น้องมา
น้ำกันนะครับน้ำกันเด้อครับแซ่บ
ตำมั่วน้ำกันครับ พี่น้องมักจะบอกกินตำมั่ว ครับมักก็กดติดตามให้นะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ให้นะครับ
นี่ครับผม ไม่สิบ่พลาดคลิปดีๆที่มีคุณภาพของผู้ใหญ่บ้าน ว่าซัน
อิ่มเลยพ่อพี่น้อง
โอ้ย เผ็ดเด้ บาด หันคือบ่ปานใด ขึ้นน้ำหลังบ่
หมักพริกเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายกับเผ็ดหลายหมกพริก ครับหมกพริกบ่เผ็ดบ่แม่นหมกพริกเด้อ ของปลอมเด้อ
เนาะ
ครับมันเผ็ดถือว่าของแท้เนาะพี่น้องเนาะ เจอของแท้กันเลย น้ำตาแตกเลย <laughs>
เอา
ติดตามเทื่อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้มากินนะพ่อพี่น้องเบิ่งคือเก่า
ครับผม
แซ่บๆครับพอกันไหมก็ล่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากกดแลกกดแชร์เด้อ กดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ผมนำครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้าน เฮ็ดต่อไปครับ ผมครับสวัสดีครับผมพี่น้อง